หนึ่งในล้านเปล่าวะที่เข้าเซเว่นแล้วเจอสิ่งนี้เลย
ผักขมอบชีสเฮ้ยโคตรโชคดี
แล้วเจอ 2 อันด้วยนะ
หวานเจี๊ยบสิครับ
EP ก่อนผมตามหามาเกือบ 20 กว่าสาขาไม่มีเลยเว้ย
แต่ผมก็พยายามหามาจนได้อะ
หามาไม่ว่านะ
ดันมากินผิดสูตรอีกโคตรเซ็ง
ลืมใส่ซอสทาคุมิ
ถึงว่าทำไมมันแปลก
วันนี้เลยมาลองกินข้าวคลุกผักขมอบชีสแบบครบเซตเต็มระบบ
ๆจะไม่พลาดแน่นอนคราวนี้
ถ้าพลาดก็เตือนผมด้วยแล้วกัน ข้าวสวย
ผักขมอบชีสไอตัวแสบ
สาหร่าย
น้ำพริกนรก
บ้านเกิดผมเองครับ ผสมดีรออะไร
คลุกให้เหมือนข้าวไอโบ
ผมไม่กินเผ็ดขอใส่น้ำพริกนิดนึงละกันนิดแล้วเหรอ
นี่ คลุกเขาให้เข้ากัน
เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้
มาเริ่มกินเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เกือบลืมมาปะโท
ทาคุมิ
ทำไมทุกคนไม่เตือนผมมา
มาคราวนี้ครบสูตรของแท้
ลุยครับทุกคน
ขอให้อร่อยสาธุ
โอ้โห
นี่มันของแท้นี่หว่า
คำแรกโคตรอร่อย
คำที่สองก็อร่อย 3 4 5ก็อร่อยนะ
คำ คำที่6เริ่มเนี่ยนะ
ดีนะผมซื้อตัวตัดเลี่ยนมา
กิมจิ
เขาบอกกินคู่กันโคตรดี
เฮ้ย
อร่อย